เรื่องของเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์
ความรักนะครับ วันนี้เราอยู่เบาๆนะครับ เรื่องความรักเรื่อง หวานชื่นนะครับ เราปล่อยวางอย่างอื่นไปบ้างนะครับ
รื่นรม ค่ะ
บอกแล้วความรักเนี่ยมันมีอิทธิพล
ค่ะ
มีผลต่อจิตใจเรามากนะครับบางทีก็อย่างที่บอกว่าความรักเนี่ยมันบางทีมีความหมายอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คนที่ไม่มีความรักไม่รู้หรอกครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่มีรักอยู่ที่ตัวอยู่เสมอ
อืม
ก็สามารถที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้นะครับ
อันนี้เกดเคยได้ยินนะท่านรองเขาบอกว่าคนมีคู่อ่ะไม่รู้หรอกว่าคนโสดเนี่ยเขาลันลากันแค่ไหน
ใช่
<laughs> จริงไหม
คือจริงๆมันก็อย่างที่บอกนะมันมีความรักอย่างหนึ่งก็เหมือนว่า
ค่ะ
มันมีความหมายว่า ในยามใดที่พอเรามีรักปุ๊บเนี่ยทางพุทธองค์บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
ถูก
นะครับ จริงๆมันเป็นทุกข์จริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหมายความความรักจริงๆมันมีความหมายอย่างการยึดติดนะครับ การต้องการ การอยากจะเขาเรียกอะไรนะมันมีคำ มันเป็นคำที่เขาเรียกอะไรนะมันยากที่อธิบายนะมันค่อยๆซึมลึก นะครับแล้วก็มันจะผ่อนคลายยากเรื่องความรักถ้าเราได้รักแล้วเนี่ย รักแล้วรักเลยนะบางทีอะนะครับ
ใช่
แต่ว่าพอหักใจได้เนี่ยรักมากก็เกลียดมากเหมือนกันเขาว่านะครับแต่ผมยังไม่เคยมีแต่อะไรก็แล้วแต่นะการอยู่
<laughs> ถ้าเรายังไม่เคยมีอีกเหรอ
ผมยังไม่เคยมีความรักเลยนะครับ
โอ้โห
ผมยังไม่รู้ว่าความรักจริงๆคืออะไรเพราะมันแยกแยะไม่ได้ความหมายถึงว่า
อ๋อ
คือมันรักไปหมดอ่ะผมยังไม่รู้ว่าผมจะเกลียดอะไรเกลียดใคร
อืม
นะครับ
ค่ะรักไปหมดเลยไม่ว่าจะ A B C D
ใช่ ไม่รู้จะเกลียดใครไงหมายความว่า
ค่ะ
ในสังคมเนี้ยแต่ว่าเราเกลียดคนไม่ดี
อืม อ่า
นะครับ ระหว่างคนดีคนไม่ดีเนี่ยเราแยกแยะกันไงก็ยังตอนนี้ก็ยัง ในสังคมผมว่ายังสับสนอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องชั่งตวงวัดที่ไหนว่าคนดีคืออะไรคนดีมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหบางทีเนี่ยผมเห็นทุกคนเป็นคนดีหมดเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
หมายว่าทุกคนบอกว่าตัวเองเป็นคนดีหมด
อ่า
แต่ไม่ได้มองถึงความไม่ดีของตัวเองเลยและไม่ยอมรับนะครับในสังคมนี่เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม เหมือนดูแต่ข้อที่ตัวเองดีไม่มองข้อเสียของตัวเองเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ความผิดคนอื่นเห็นหมดแต่ความผิดตัวเองนี่ไม่เอาไม่ยอมนี่คือสังคมเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีใจแบ่งปันตรงไหนก็ให้ความรักกันดีที่สุดนะครับแบ่งปันกันไป แต่มันมีปรัชญาที่มันซ้อนปรัชญาอยู่นะครับ
ค่ะ
ในความรักเนี่ยเขาบอกว่า มันมีเขาเรียกปรัชญาซ้อนปรัชญานะครับบางคนก็บอกว่าถ้ามีความรักเนี่ยพูดถึงเรื่องรักคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นไร
ว่าไงคะ อืม
เราต้องรักอยู่แล้วอันนี้เป็นมาตรฐาน
ใช่อันนั้นคือบุพการีของเรา
แต่ว่าถ้าเกิดความรักของเรื่องของหัวใจระหว่างคนสองคนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
มันมีเพลงหนึ่งที่ผมฟังเลยแล้วบางทีไปนั่งเวลานั่งฟังแล้วมันซึ้งอ่ะเพลงเก็บรัก
ค่ะเพลงอะไร เก็บรักร้องไงคะน้อง
ใช่
ร้องไงอ่ะเก็บรักอะไร
เก็บรักเอาไว้ในอกอ่ะ
เก็บรักเอาอูเพลงเก่ามากค่ะท่านรองค่ะ
ใช่ เอ้า มันมีความหมายนะ
ค่ะเขาว่าไงบ้าง อืม
ดีกว่าหยิบยกเอาไปให้ใคร
อืม
เก็บรักเอาไว้ในใจ
อืม
ใช่ไหม คงไม่ทำให้ใจหมองนะครับ
อืม
เก็บรักเอาไว้ดีกว่า
ค่ะ
ไม่เสื่อมราคาน้ำตาไม่นองนะค้รับ
โอ ค่ะ
นี่ความรักระหว่างหนุ่มสาวระหว่างความรักเขาเรียกความรักระหว่างคนสองคนที่
ค่ะ
มีจิตพิศวาสมันจะเขาบอกว่า
ค่ะ
ค่าของความรักมันมีค่ามากที่ความหมายของเพลงนะครับ
อืม ค่ะ
อย่ามอบให้คนเอาไปมอบให้คนที่ไม่รู้ค่า
อืม
มันจะเสียเวลาหมดเปลืองหัวใจ
อื ม ค่ะ
ควรจะเก็บเอาไว้มอบให้คนที่ดี
ค่ะ
นะครับ เขาบอกว่าเพลงนี้มันจะว่า
แล้วคนที่ดีเป็นยังไงอะท่านรอง
เช่นฉันเคยช้ำมาก่อน
เช่นฉันเคยช้ำมาก่อน
นะครับเป็นอนุสรณ์ไว้เตือนสตรี
และ เดี๋ยวแล้วถ้าเช่นฉันช้ำอยู่ล่ะ <laughs> ท่านฉันช้ำอยู่
ช้ำอยู่ก็ต้องทำใจนะครับ
อ่า
อย่าไปยึดติดมันปล่อยวางไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นอนุสรณ์อนุสติเตือนใจว่าบางทีเนี่ยความรักเนี่ย หลายๆคู่ก็มีการ แยกทางกันมันก็อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
ในขณะที่เขาเรียกอะไรนะธรรมะ
อืม
มันค่อนข้างจะเสื่อมถอยเนี่ยมันก็อาจจะเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจอาจจะน้อยลงนะครับ ยามอะไรนะรักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว
ค่ะ
เสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องคือรักกันนี่อยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่สมัยก่อนนี่
อ๋อ
แฟนไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างถิ่นก็เหมือนอยู่ใกล้กัน
อืม
ยิ่งทุกวันนี้มี social network นะสามารถที่จะไลน์พูดคุยกันเห็นหน้าเลย
อ่าเห็น FaceTime กันอะไรกัน
ได้ก็ยิ่ง สมัยก่อนนี่เงียบโอ้โหจดหมายสักฉบับกว่าจะไปถึงเป็นเดือนนะครับ
ค่ะ
แต่ความรักก็ยังมั่นคงนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ย ยิ่งติดต่อสื่อสารกันเร็วเท่าไหร่ความรักยิ่งไวนะครับจืดจางไวนะครับ
เดี๋ยวนี้คนเป็นแฟนกันเร็วท่านรอง
ชังกัน
ค่ะ
บ่อเหลียวแลตาต่อกันนา
อ่ายังไงนะคะ
คือรักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวเสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง
อ่า
ไกลกันแค่ไหนก็เหมือนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ชังกันบ่อเหลียวแลตาต่อกันนาเนี่ยหมายว่า
อ๋อเกลียดกันแล้ว
เหมือนขอบฟ้ามากั้นป่าไม้มาบังหมายความว่าอยู่ใกล้กันแค่ไหนก็ไม่ได้สนใจกันแม้ก็คือเห็นหน้าก็เบื่อแล้วนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นปรัชญาก็ฝากท่านไว้ว่าวันแห่งความรักวันดี14 กุมภาพันธ์นะครับ มอบความรักให้แก่กันไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ก่อนที่จะจากเรื่องความรักไปเราก็ไปสู่ของเรื่องการมีความรักเนี่ยเราสิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือต้องธรรมะ
ค่ะ
นะครับคนเราในสังคมที่อยู่โลกด้วยกันต้องมีเรื่องธรรมะ เราก็จะพูดถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์
นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว
ถูกต้องยังมีเป็นวันธรรมสวนะก็คือวันมาฆบูชา
อ่านี่ดีเลยสำหรับใครที่ไม่มีคู่นะฮะ
นะครับ ใช่ วันนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่คือ
ก็
ตามแนวปรัชญาวิธีคิดของผมนะครับ
ค่ะ
คือมนุษย์เราเกิดมานี่อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มไฟลัมหลายต่างๆนะครับใครที่มีหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์ก็จะมีแต่งงานมีครอบครัวมีลูกก็ได้ขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปนะครับ
ค่ะ
กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่ขยายเผ่าพันธุ์นะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นมีหลายหลายประเภทนะครับก็แบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นไฟลัมไปนะครับ
อืม
ที่ไม่ขยายเผ่าพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท่านที่มุ่งมั่นในพระพุทธศาสนาท่านก็ไม่จะขยายเผ่าพันธุ์ท่านก็จะ
อืม
มุ่งมั่นในการที่จะเผยแผ่เพราะสิ่งที่ดีๆงามให้กับสังคม
ค่ะ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะ ไม่ขยายเผ่าพันธุ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหมายว่าพยายามแล้วก็แต่ก็ไม่มีสามารถที่จะสืบทอด อะไรนะทายาทได้นะครับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมแต่ละคนก็ยังอยู่ในสังคมกลุ่มที่เป็นโสดก็ชอบชีวิตอิสระ
ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายว่าผิดนะชีวิต ก็อยู่ในสังคมได้เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญคือต้องเป็นคนดี
ค่ะ
สิ่งสำคัญจะต้อง คิดดีทำดีนะครับ